อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ขออายุวันนะสุขะพละสี่ประการจงเจริญแก่บุคคลผู้ประพฤติตามคำสอนพระพุทธองค์ ว่าเบื้องต้น คือการเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนใช้ชีวิตอย่างละมุนละม่อม เป็นบุคคลผู้มีความสง่างามด้วยการลดตัวลดตนไม่พยองพองขนเย่อหยิ่งอวดดีเป็นบุคคลผู้เข้าไปทุกที่ด้วยความสง่างามของความอ่อนโยนย่อมที่จะได้รับ พรอันประเสริฐสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ อายุแม้นจะอยู่ได้ไม่เกิน100 ปีแต่บุคคลก็ยังจำบุคคลนั้นแม้นตายแล้วก็เหมือนมิได้ตาย นี่คือโดยนัยยะแห่งคำว่าอายุยืน และอายุวันนะ วันนะผิวพรรณงดงาม แม้นผิวพรรณในชาตินี้จะไม่ได้งามแต่หากเป็นคนอ่อนโยนอ่อนน้อม แม้นผิวเราจะไม่ได้งามแต่งามในความรู้สึกของคนอื่นว่าคนที่อ่อนโยนนี้ช่างน่าจดจำเหลือเกิน สุขะมีความสุขใจ มีความสุขใจทั้งตนเองก็สุขใจทั้งคนอื่นที่ได้สัมผัสความอ่อนโยนของเรา ก็มีความสุขใจ และพละ กำลังร่างกายที่แข็งแรง เมื่อเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนน้อม ก็ย่อมเป็นบุคคลที่มีคนอยากจะเข้าช่วยเหลือเรา แม้นเราจะมีร่างกายที่อาจจะไม่แข็งแรงมากนักแต่สามารถทำงานใหญ่ได้เพราะมีอีกหลายมือที่อยากเข้ามาช่วยงานใหญ่จึงสำเร็จมิใช่เพียงแค่ลำพังของเราคนเดียวแต่คนอื่นอีกหลายมือหลายใจที่เข้ามาช่วยเรา ดังนั้นจึงกลายเป็นเหมือนพละกำลังที่แข็งแรงเนื่องด้วย การเริ่มต้นที่เราคืออ่อนโยนอ่อนน้อม วันนี้ขอทุกกิจการของทุกท่านที่จะไปทำ จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละด้วยการสร้างเหตุอ่อนโยนเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักเป็นผู้น้อยที่น่ารักผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีความอ่อนโยนซึ่งกันและกันก็ย่อมได้รับพรสี่ประการเท่าเทียมกัน อายุวันโนสุขังพลังทุกท่านเทอญ